เนี่ยอยากให้มาดูของหมัก เฮ้ย เนี่ยตั้งแต่ที่น้องใฝ่ฝันเห็นไหม อยากทำแบบเนี้ย มันคืออะไร พี่ว่ามันคืออะไร เป็นเครื่องดื่มหรือว่าน้ำยาล้างมือ
ทำทุกอย่างเครื่องดื่ม olive oil ทำ oil ทำอะไร ที่น้องทำนี่ ทำไอ้ oil ที่น้อง ขาย
นี่แหละน้องอยากเปิดร้านของแบบเนี้ย ของหมักอะ อยากเปิดร้านแบบนี้จัง